ดีค่ะเพื่อนๆพาไปเก็บเห็ดคักๆแล้วก็สิพามาเก็บบักนาวด้วย พามาเก็บมะนาวมะนาวดก ดกเด้อพี่น้อง มะนาวดกดกเด้อ กลับกล้องนะคะทุกคนดกดก อันนี้บางบางอันเขา เขาหนักไอ้นี่ไหม เขาหนักไอ้นี่เขาว่า เขาหนักกันนี่พี่น้อง ดูเขาหนัก มันลิเลยภาษาบ้านข่อยมันเขาลิแล้วเขาฉีกไหม เนี่ยกิ่งเขาฉีกเลยเขาหนัก <laughs> โอ้เขาหนักลูกเขา หลายคักหลายแน่พี่น้องดก มึงสิพามาเมืองหน่วยนี่พี่น้อง พามาดูมันแมันบักนาวหรือมันส้มพี่น้องว่ามึง <laughs> ใช่มะนาวหรือส้มกันแน่นี่เออ เมืองหน่วย <laughs> ดูมะนาวหรือเป็นส้มนะ ดูเอาเปรียบเทียบมะนาวหรือส้มล่ะทุกคน มองใส่หนาเมืองเด้อมะนาวหรือส้ม โอ้ยซ้ำสมหน่วยหนึ่งปะเนี่ย โอ้ หน่วยใหญ่ขนาดพี่น้องหลายหน่วยอยู่เด้ยายไปเก็บบ่ถึงไหมยายไปมองบ่เห็นเขาว่าเขาแอบ เขาแอบอยู่จังสิมันน่ะเป็นโอ้มาเมือดแต่พี่น้อง เนี่ยเขาแอบอยู่จังสิไหม เขาแอบมูอยู่ เขาแอบมูอยู่ยังไง เขาแอบมูยายปิกก็เลยมองบ่เห็นมามึงวัดหน่วยใส่ใส่กัน <laughs> เด้อ วัดใส่กันเด้อ วัดใส่กันเด้อมืดมืด นี่ <laughs> โอ้ย สุดยอดนะกลับกล้องนะเนี่ย อืม พอเก็บแล้วไปพวง ดู น้าวข่อยโอนโตนเตียนอยู่โอ้ย ดกก็ดกเกินดกเกินพี่น้อง เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยยายปิกบ่ได้ดูแล ยายปิกบ่บ่ได้ฉีดอหย่างเลยเด้อนี่ปล่อยตามมีตามเกิดพี่น้อง เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นลาน้ำหมากนะพี่น้อง นี่แหละเขาเรียก เรียกโรคลาน้ำหมากเนาะ แล้วสำหรับบ้านเขาก็กินคือเก่าพี่น้อง สำหรับบ้านยายปิกเพิ่นก็กินคือเก่าเพิ่นก็เฮาบ่ได้ส่งในเฮาในห้างเนาะ เฮาก็เอาได้คือเก่าจ้ะหืมกิ่งนี่เขาหักเลยนะ โอ้เขาหักลูกลูกเขาเยอะไหม เออกิ่งเขาหักเลยนะว้า โอ้ เวลามาเก็บจังสี่เฮาคือหน่วยซ้ำกันหมดแล้วพี่น้องก็จะเก็บจังได ลูกซ้ำใดจังเก็บได้ไหม อันนี้เขาเป็นลานนี่อย่างงี้ เอาไป บ้านเฮาก็กินคือเก่าจ้าบ้านนอกเนาะ มันบ่ได้ถือดอกว่าจะเป็นลูกแบบไหนเนาะเขาก็มีน้ำเหมือนกันไหม เขาก็มี น้ำก็เยอะคือกันเพิ่นว่า มันก็กินคือเก่า แต่ละลูกนึง ก็เห็นลูกใหญ่ๆจ้ะ พามาเมืองทางนี่พี่น้องดู เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ด้วยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงมะนาวถูกเนาะ แต่ยายปิกกะสิ เนี่ยกิ่งยังสิยายปิกจะตัดออกเลยนะ เมื่อนั้นก็ตัดตัดบ่ ตัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ทำตัดกิ่งยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็เด็ดใบไหม ยายปิกก็จะเด็ดใบ เด็ดใบเขาออกด้วย ใบเขาเยอะเยอะเกินไป เอา ออกมาหมดซ้ำหน่อยๆก็ได้ โอ้ดู ทุกคนเป็นก้อนเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ด้วยโอ้ย มันธรรมดาบักนาวไหม นาวปีนี้มาดกแถบพี่น้องเนี่ยกิ่งแบบนี้ยายปีจะตัดออกเลยจ้ะ ก่อนที่เขาจะมีดอก เพราะถ้าเขาไม่ดอกเราเขาก็เสียดาย เขาก็ไปอยากตัดเนาะ แล้วก่อนที่เขาจะมีดอกก็ตัดเลยจ้ะ ตัดออกไปเลยก่อนที่จะเขาจะมีดอก เขาเถอะทะมาก มาเยอะเกินไปนะ ตัดแต่ง ก่อนที่เขาจะมีดอกเนาะ เนี่ยรก ก่อนที่เขาเขาจะรกมากเกินไปเนาะ ทยอยตัดออก ลูกเขาเป็นอันนั้นหมดเลยพี่น้อง ลูกเขาเป็น ลาน้ำหมาก ลาน้ำหมากมันเอิญเนาะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยกิ่งแบบนี้ แล้วปิกก็จะตัดเอาไปทิ้งข้างใน เอาไปไว้ทำปุ๋ยได้ใบเขาเนี่ยรีบตัดจ้ะถ้าเขาอ่อนๆแป๊บเดียวยาวเมื่อกี้ปิกก็ตัดตรงนี้ไปแป๊บเดียวมีฝนก็ยาวนี่นี่ แล้วกิ่งนี้แป๊บเดียวก็ยาวพี่น้องหน้าฝน แต่อันนี้เขามีลูกเราก็เสียดายเห็นไหม ถ้ามีลูกแล้วเขาก็บ่อยากตัด ก็เลยรีบตัดตอนที่เขาอ่อนเพราะเขายื่นออกมาหลายเนาะ นี่ อันนี้เราต้องเอาลูกออกแล้วเดี๋ยวก็ต้องรีบตัดเนี่ยถ้าลูกเขาโตนะเราก็ต้องรีบตัด เดี๋ยวเขายื่นออกมาเรื่อย เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเนี่ยเห็นไหมเราตัดไม่ทันเนี่ยเขาก็มีลูกแล้วนะ พอจะพอมีลูกเขาก็เสียดาย <laughs> เดี๋ยวมะนาวเดี๋ยวกลับกล้องนะทุกคน แล้วละหน่วยเมื่อกี้ยายปิกคือเดี๋ยวเห็นอยู่ หน่วยใหญ่เขาเก็บแล้วไปนี่ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งจังซี่ขอยก็เบิ่งคือจังบ่ทัน ลูกนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัด เอ้ย เราต้องตัดกิ่งเขาด้วยนี่ โอ้ก็เป็นร้านน้ำหมากพี่น้อง เล่นกับ เล่นกับบักนาวต้องระวังนะจ๊ะ หนามเขาเยอะ เดี๋ยวได้แผลนะ ยาวแล้วมั้งคลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทยอยเก็บก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทยอยเก็บก่อนค่ะ